กระเทียมเหลืองประมาณนี้นะหนูใส่เนื้อลงไปเลยลูก เหลืองประมาณนี้นะ หนูผัดหนูใส่น้ำซุปลงไป มันยังไม่ต้องใส่เยอะนะอย่างนี้น้ำปลาลงไป ปิดฝามันแล้วแม่ก็มาเปิดเลยนี่โอ้ยเหมือนเนื้อรวนเลยอะ น้ำมันหอยจ้า พริกหนูอย่าใส่ก่อนนะรับรองหนูจะรักแม่ขึ้นอีกเยอะเลย
Okay.
จากนั้นใส่กะเพราลงไป รับรองหนูไปทำกินโอ้โหโคตรอร่อยอ่ะ แล้วก็เปิดไฟให้แรงสุดๆ นี่แม่เป็นแม่ค้าเก่าเอาจารย์มา
Wow.